เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
つまらない世界に挑むのよ。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมวิวซังนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นหยานป่าหรือหยาน jungle นะครับผมก็เกมนี้เนี่ยเราก็เจอเป็นทางด้านของคีร่าด้วยนะครับผมซึ่งหยานเนี่ยถ้าทุกคนไม่รู้นะครับผมหยานเนี่ยแพ้ทางคีร่านะครับผม ในทางที่คีร่าเนี่ยตัวเขาค่อนข้างที่จะพลิ้วนะครับผมแล้วก็เดินค่อนข้างที่จะเร็วเนาะทำให้ตัวเราเนี่ยเดินตามเขาไม่ค่อยทันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนเนี่ยว่าทำยังไงเนี่ยให้สู้เขาได้นะครับผม ก็ต้นเกมมาก็ฟาร์มก่อนนะครับผมต้นเกมเนี่ยยังไม่มีอะไรมากเนาะแล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม ทุกคนเห็นเลนบนไหมซานี้ค่อนข้างลึกนะครับผมเราสามารถไปช่วยเพื่อนปิดได้นะเราก็เดินขึ้นไปช่วยนะครับผม ไปไงซานิสเหมือนซานิสจะเห็นนะครับผมโอเคเพื่อนฟิกดอกได้นะครับผมค่อนข้างสวยเลยพอเรารู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย off เขาเสียนะเราสามารถเลือกที่จะเวทป่าเขาได้นะครับผม เราก็ไปเวทแดงเลยนะ โอเคแล้วแบบแดงมาเราน่าจะเริ่มสบายแล้วนะครับผมแล้วเราก็ไปวน timing ต่อนะ เผลอๆเราน่าจะได้รับ wave กลางนะครับผมด้วยความที่ mage เราตายนะครับผมโอ้โหแก๊กกับนาตาย่านะครับผม combo นี้ค่อนข้างโกงเลยนะ โอเคครับมารับ wave กลางนะโอเคครับ เป็นไปได้อยากให้คีร่าเขามาเวทเลสคืนนะครับผมไม่งั้นเราจะเหมือนไม่ได้อะไรนะ ฝั่งตรงข้ามเขาก็เตรียมที่จะมาเวทคืนนะแต่ก็เข้าไม่ได้นะครับผม โอเคผมมี punish นะเราลากเข้าพุ่มนะครับผม โอเคครับผม ต้นเกมเราค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะอย่างนี้ พยายามหาฟาร์มไปก่อนนะ แล้วจังหวะนี้ฮายาสไลด์2มาแล้วนะผมเราเล่นตอนนี้ได้นะ เปิดติเลยนะครับผมโอ้โหเขาก็ได้บิดโอ้โหเข้าโพลิฟายมานะผมเอาล้างมาเนาะ ก็เราก็เสียเชิงเขานะผมกลายเป็นเราที่ไปเสียเลือดนะครับผม ก็น่าจะต้องกลับนะเพราะว่าเลือดเราไม่พอนะผมถ้าเราฝืนเล่นต่อเนี่ยเราอาจจะเสียได้นะ ว่าไงเพื่อน โอ้โหฝั่งตรงข้ามค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเรานะ ผมขออนุญาตกลับไปรีก่อนแล้วกันนะครับผม ผมยอมปล่อยมังกรเลยนะผมเพราะว่าตัวเราเนี่ยมันสู้ไฟมังกรเนี่ย ค่อนข้างที่จะยากเนาะก็คือเราเอามังกรเนี่ยยากกว่าฝั่งเขานะผมด้วยความที่ตัวละครทีมเราเนี่ยสเกลค่อนข้างที่จะ late เลยนะครับผม ก็ถอยมาฟาร์มกันก่อนน่าจะดีกว่านะ เดี๋ยวสักแป๊บนึงก็ไปเอา dark นะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยผมขอฟาร์มแบบปกติไปก่อนนะ ด้วยความที่ผมไม่อยากให้timing มันเสียนะครับผมและทำให้เราเนี่ยเกิดช้าเนาะ ช็อตนี้ก็เป็นช็อตที่ผมจะขึ้นไปดู Dark นะครับผมแต่โดนแก๊กเขาเนี่ยดักพุ่มนะ ก็เรียกได้ว่าเกือบตุยอยู่เหมือนกันนะครับผมโคตรแรงนะ หากใครกำลังมองหา skin RoV เท่ๆผมขอแนะนำแอดมินต้น TP7 Mello Topup เพจบริการรับเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง สะดวกคุ้มปลอดภัยใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น แถมเกมอื่นก็มีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และแอด LINE Mello Topup แอด LINE Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปแบบเพลินๆ และเป็นสายอนิเมะเหมือนผมเนี่ย ผมขอแนะนำ Shark Premium ก็มาตี Dark กันนะครับผม จังหวะนี้ต้องเล็งดีๆนะ ชิบหายแล้วโดน Dark ตันนะครับผม โอ้โหพันิพลาดอีก อย่างนี้เราต้องเอาคุณแล้วนะครับผม ด้วยความที่เราเสียแล้วนะ โอเคครับ ดียังได้คืนมา2ตัวนะครับผม ต้องทำใจแลกไปนะ เดี๋ยวน่าจะต้องไปเอามังกรแทนนะครับผม พอเรา fight อะไรเสร็จเนี่ยเราก็รีบไปฟาร์มต่อเลยนะ เหมือนซานิจะเวทนะครับผม โอ้ซานิตัวเราไม่น่าไหวกับซานินะครับผม ด้วยความที่เราไม่มี ulti เนาะ เราก็รีบมาตี buff ฟ้านะครับผม เพื่อวน timing ต่อนะ ก็พอฟาร์มเสร็จผมก็ลงมาเล่นล่างนะ โอ้โห แก๊กนี่ค่อนข้างน่ารำคาญเลยนะครับผม โอเค ลงไปก่อนเลยนะแก๊ก พยายามตีต่อนะครับผม โอเคฮายาโพลิฟายนะ อย่างนี้เราเล่นได้นะครับผม โอเค สวยครับ ก็ fight นี้ก็ได้มา2ตัวนะ ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับผม เราต้องพยายามเล็ง skill ดีๆกับดู skill ฝั่งตรงข้ามให้ออกนะครับผมว่าเขาจ่ายอะไรไปบ้างนะ คีร่าตีมังกรนะครับผม ช็อตนี้เนี่ยเราไม่น่าพลาดแล้วนะฝั่งตรงข้ามน่าจะติด curse อยู่นะครับผมว่าไงคีร่า โอ้โห เจ็บนะน่ะ จัดว่าเดชนะโอ้โห ยอนพิวเตอร์ซัน หวานเจี๊ยบนะผมช็อตนี้ ประเด็นคือคีร่าเขาตุยด้วยนะผม เมื่อกี้ผมนึกว่าจะไม่ได้นะ เนี่ยพิวเตอร์ซันแม่งโคตรแรงนะครับผม โอ้โห เพื่อนเราโดนแล้วนะ นี่ครับ ได้ object มาตัวแรกนะผม เริ่มมีเงินเล่นกันแล้วนะ นี่ครับ มา fight ตรงกลางนะ ฮายาลำไปแล้วนะผม โอเค ulti เราถึงนะ อย่างนี้ฮายาไม่รอดครับผม ด้วยความที่ฮายาไม่น่ามี Purify นะ ว่าไงครับ คีร่าน้อย โอ้โห มุดหินอีกแล้วนะ ตามสุดครับผมช็อตนี้ ulti เรามาพอดี โอ้โห บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับผม ว่าไงแก๊ก โอ้โห กิลเดอร์ตันพอดีอย่างนี้ก็สวยครับ ก็จังหวะนี้ก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับผม จากต้นเกมเนี่ยที่เราโดนแย่ง object เนาะ ตอนนี้ก็เราก็เริ่มเล่นได้นะครับผม นี่ผมก็ค่อนข้างที่จะรวยเลยนะ เป็นไม่ได้เนี่ย ถ้าเราจะเล่นหยานป่าจริงๆเนี่ย ผมแนะนำว่าพยายามหา fight เนี่ยที่เล่นได้จริงๆนะครับผม ไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วก็เราไม่ได้อะไร แล้วก็ไปแจกให้เขานะครับผม โอเค มาเอา object ต่อนะครับผม เมื่อกี้ผมจะไปช่วยยอนนะ แต่ยอนเขาไหวกับซานิดนะครับผม โอเคได้ dark มานะครับผมก็น่าจะเล่นสบายแล้วแหละตอนนี้เราก็มาฟาร์มอะไรของเราต่อนะครับผม ตัวเราเนี่ยยิ่งเงินเนี่ยสูงกว่าฝั่งตรงข้ามมากเท่าไหร่นะตัวเราก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผม ช็อตนี้เนี่ยเป็นช็อตที่ผมมาเคลียร์ wave ล่างนะครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้ามาเลนกลางเนาะก็ทำให้ผมเนี่ยต้องไปปิดหลังนะครับผม ก็คือตอนนี้เนี่ยผมพยายามประกบหลังนะครับผมพยายามหาตัวหลุดนะโอเคเปิด ulti เข้าไปเล่นเลยนะครับผม นาตยา ulti นะอันนี้นาตยา ulti เราค่อนข้างเล่นง่ายเลยเราหาเล่นตัวหลังเลยนะครับผม ตัวหลังเนี่ยโดนเราหมดเลยนะ ว่าไงครับผมช็อตนี้เข้าไปลำต่อนะลำแก๊กนะครับผมโอเคแก๊กดูดนะครับผมแต่เราหลบหลังแก๊กได้นะด้วยความที่ผมเนี่ยเอา Bone Cutter มาบวกกับรองเท้าต้านสถานะหรือการซีซีนะมันก็จะทำให้เราเนี่ยหลุด ulti แก๊กได้ง่ายขึ้นนะครับผม โอ้โหช็อตนี้ก็เก็บไปวอตคิวเลยนะครับผมเรียกได้ว่าจัดว่าเด็ดนะครับผมก็เรียกเจ็ดว่าดัดจัดว่าเด็ดเนาะ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมพอเราชนะ fight เนี่ยเราพยายามเวทมอนฝั่งตรงข้ามนะครับผมให้หมดนะแล้วก็ทำ wave เอาป้อมอะไรได้เอาให้หมดนะครับผมแนะนำนะ เพื่อนเราก็มี fight กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมเคลียร์ wave กลางได้นะเราก็ไปเติมเพื่อนนะ โอเคเพื่อนยังเล่นอยู่นะครับผม แต่ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะไม่เล่นแล้วนะ แล้วเหมือนฟอร์เรนทีมเราจะหิวเกินนะครับผมก็เลยโดนเก็บไปนะครับผม เราก็มาหาด้านป้อมนะ โอเคฝั่งตรงข้ามเขาไม่น่าเอาเราลงนะครับผม ด้วยความที่การเงินเราเนี่ยค่อนข้างที่จะนำมากเลยนะตอนนี้ก็ผมก็รอ dark เกิดนะแล้วก็เอา dark เนี่ยน่าจะขึ้นบ้านได้ง่ายกว่านะครับผม มาตี dark นะครับผมตอนแรกเนี่ยผมก็กำลังตีนะแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มทยอยกันมานะผมก็เลยเลือกที่จะปล่อยก่อนนะ เพราะว่าผมไม่อยากเสี่ยงที่จะเสียนะครับผมด้วยความที่ทีมเราเนี่ย น้อยกว่านะแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหมือนจะเล่นนะผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปเปิดนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เก็บคีล่ามาได้ค่อนข้างดีเลยนะเพราะฝั่งตรงข้ามเขาไม่มี punish นะโอเคซันนี่สับแล้วนะเพื่อนโอเคเพื่อนเราช่วยผมก็ดีใจนะผมโอ้ฮายาเข้ามา ว่าไงครับผมช็อตนี้ triple kill โอ้โหชิบหายละ2ไม่มีนะผมช็อตเมื่อกี้พลาดมากเลยนะ คือถ้าผมมี2เนี่ยผมน่าจะหลบแก๊กได้นะเมื่อกี้แต่ประเด็นคือ2ผมเนี่ย cooldown นะครับผมก็เลยทำให้ผมเนี่ยโดนแก๊กฟิกดูดแล้วก็โดนนาตยานะบอกเลยว่าแก๊กนาตยาเป็น combo ที่แบบมาทุกยุคมาทุกสมัยนะครับผมโคตรโกงเลยนะ ก็มาตี object นะผมน่าจะได้นะสำหรับตัวนี้นะฝั่งตรงข้ามเขาไม่น่ามาทันนะผมเหมือนทีมเราจะไปยื้อให้ด้วยนะ นี่ก็น่าจะได้ชิวๆเลยแหละ ผมต้องปล่อยบนนะครับผมเพราะว่าเลนบนเนี่ยไม่มีคนอยู่สักคนเลยนะก็ให้ Dark เนี่ยเคลียร์เลนไปนะครับผม โอเคเราก็มาเคลียร์เลนล่างต่อนะ เผลอๆแล้วน่าจะเอา object ได้อีกตัวได้ด้วยนะครับผม เฮ้ยจะมาเจอคีร่านะครับผมเคเบดบูได้นะ คีร่าไม่ได้บูนะครับผมอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบนะ เตรียมขึ้นบ้านนะซานิสอยู่บนนะผมน่าจะกันบ้านกันสัก4คนนะ ฮายาตัวค่อนข้างน่ารำคาญนะไม่อยากโดนฮายาฟรีนะครับผม นี้ผมก็สลับมาเล่นบนนะ ก็ตอนนี้ก็15นาทีแล้วนะครับ ว่ายังไงเลนบน เหมือนจะมีตัวหลุดนะ ซานิสเข้ามานะครับผมก็เก็บซานิสไปได้นะเอ้ยแล้วกิลเดอร์ฟิก จัดล็อกอย่างนี้นะครับผมนี้ก็หวานเจี๊ยบ น่าจะได้3ทางนะครับผม มันมาขนาดนี้นะโอ้โหเชี่ยฮายาลัมนะครับผม โอ้โหฮายามีฟิกอีก เอ้ยไม่ใช่ฟิกดิมี2นะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็แทงป้อมให้เพื่อนตีแล้วนะเพราะว่าถ้าเราไม่ตีป้อมตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเราจะตีตอนไหนนะครับผมอาจจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นนะแต่ตอนนี้ก็ได้3ทางมาตอนก๊อตนะเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยเอาก๊อตได้ง่ายขึ้นนะถ้าพูดถึงในเชิงโซนก่อนนะครับผมโอ้โหดีนะครับอาญาเรามีล้างนะเราก็เลยหลุดได้นะ เวลาโดนแก๊กดูดตรงๆแบบดูดแบบตรงท้องเข้าพอดีอะครับทุกคนคือมันหลุดค่อนข้างยากนะขนาดผมมีการซีซีกับบนคัตเตอร์นะแต่ถ้าอยู่ขอบๆเนี่ยมันจะหลุดง่ายหน่อยนะครับผม มาครับผมในเมื่อแก๊กไม่มี ulti แล้วนะเราก็กล้าเล่นนะครับผม โอเคครับผมว่าไงฮายาลัมไปแล้วนี่เราต้องเล่นเชิงนิดนึงนะ ผมไม่อยาก ตุยตอนก๊อตนะครับผมว่าไงซานิสวันนี้เข้าไปชิบหายนะครับโดนคีร่าเหยียบนะสับของก็ไม่ทันด้วยนะครับผมตอนผมสับของเนี่ยผมนอนเล่นนะก็เลยแบบนิ้วมันเลยติดกันนะผมตอนนี้ก็มาขึ้นบ้านนะ ก็เรียกได้ว่าผมเกิดมาทันไฟท้ายนะครับผมก็น่าจะจบกันเลยนะ เกมนี้ก็เล่นค่อนข้างชิลนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะถ้าเราเนี่ยเดินตามแบบ macro อะไรแล้วเราพยายามเล่นดีๆหาตังไวๆมันเกิดไวมากนะผมสำหรับหยานเนาะ ก็ถ้าเราฟาร์มดีๆแล้วเกมเรานำเรารู้วิธีการหาตังการหาอะไรเนี่ยมันก็จะเล่นสบายนะผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วครับผมก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับผมขอขอบคุณครับ